มาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลไทยลีกที่จะแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับหลังจากเว้นวรรคให้กับช่วงทีมชาติไปก็มีหลายคู่น่าสนใจนะครับทั้งบิ๊กแมตช์แล้วก็ในโซนหนีตกชั้นก็มีหลายคู่ที่เจอกันเองนะครับไปเริ่มที่เกมในวันเสาร์ครับคู่แรกเป็นทางฝั่งราชบุรีมิตรผลนะครับเปิดบ้านพบกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ
ครับทั้งสองทีมต้องการชัยชนะสักหนึ่งนัดเพื่อการันตีการอยู่รอดในลีกสูงสุดปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับเกมนัดนี้ราชบุรีเล่นในบ้านความคมของพวกเขายังโอเคอยู่นะครับขณะที่ชลบุรีลุ่มๆดอนๆเกมไหนดีๆเลยเกมไหนแย่พวกเขาดูตื้อๆมากนะครับเชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านจะเก็บสามคะแนนแล้วก็อยู่สบายๆในไทยลีกครับขณะที่ชลบุรีไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรแล้วครับ
ครับ ครับ ขยับไปดูคู่ต่อไปนะครับการท่าเรือนะครับที่กำลังลุ้นแชมป์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมาที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชจากมิลอสโจสิตเป็นโค้ชหน่วยครับ
ครับสถานการณ์ของโคราชไม่ดีเอาซะเลยนะครับพวกเขากราฟขาลงล่วงลงเรื่อยๆนะครับขณะที่การท่าเรือกลับมาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า ตามบุรีรัมย์จ่าฝูงอยู่ห้าคะแนน
ครับ
มีเกมเหลือห้าเกมสิบห้าคะแนนนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าการท่าเรือเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากขณะที่โคราชถอยหลังไม่ได้แล้วนะครับพวกเขาเกมนอกบ้านไม่ดีเอาซะเลยเชื่อว่าเกมนี้การท่าเรือจะเก็บสามคะแนนแล้วทำให้โคราชลุ้นหนักในสี่เกมที่เหลือครับ
ไปดูบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับเป็น เอสซี จี เมืองทองจะเปิด เอส ซี จี Stadium รับการมาเยือนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกณปัจจุบันครับ
ครับเกมนี้สำคัญต่อ ทีมอย่างบุรีรัมย์มากๆนะครับเพราะว่าพวกเขานำเชียงรายอยู่แค่คะแนนเดียวขณะที่เจ้าบ้านเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่แพ้ไม่ได้นะครับต้องลุ้นว่าอเล็กซานเดอร์กามาจะให้โอกาสสารัชอยู่เย็นที่โชว์ฟอร์มดีมากๆในทีมชาติลงสนามหรือเปล่าการลุ้นอาการบาดเจ็บของธีรศิลป์แดงดาวันนี้จะฟิตเต็มร้อยหรือเปล่านะครับขณะที่ดังวันลำกลับมาซ้อมกับทีมได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเชื่อว่าเกมนี้
ครับ ครับ
เมืองทองดูโอเคในการเล่นในบ้านขณะที่บุรีรัมย์นักเตะอย่างสุประโชคสารชาติสัสลักษ์ไหประโคนหรือว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินเพิ่งกลับมาจากทีมชาติแน่นอนว่ามีอาการล้า
ครับ อ่า
ดูกันแล้วสนุกแน่นอนฤดูกาลที่แล้วเมืองทองแพ้ไปกลับนะครับกับบุรีรัมย์แต่ว่าเกมนัดนี้จะล้างตาในเลกแรกที่พวกเขาแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งได้นะครับ
ใช่ ครับผมมองไปที่เมืองทองนะครับ
ครับ
อยากไปดูคู่สุดท้ายประจำวันเสาร์นะครับสมุทรปราการซิตี้พบกับทูแบงคอกครับ
สมุทรปราการก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเอาซะเลยในช่วงหลังๆนะครับขณะที่แบงคอกก็
ครับ
พอฟื้นมาบ้างนะครับแต่ว่าการลุ้นแชมป์ของพวกเขาดูไกลห่างมากเช่นเดียวกับสมุทรปราการที่ไม่น่าจะมีลุ้นแล้วนะครับฤดูกาลนี้คงต้องปล่อยให้บุรีรัมย์กับเชียงรายแล้วก็การท่าเรือที่ลุ้นกันเกมนัดนี้
อ่า ครับ
ผมว่าสมุทรปราการจะแพ้ขาบ้านครับ
อ่าก็แบงคอกบุกชนะได้
ครับ
ไปดูวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับเริ่มที่คู่แรก พี ที ที ระยองครับพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี
ใช่ครับสุพรรณบุรีต้องการสามคะแนนทุกนัดต่อจากนี้ขณะที่ พี ที ที ระยองก็ห้าเกมนี้ขอสักสามคะแนนพวกเขาก็จะน่าอยู่รอดแล้วนะครับ
ครับ
เกมนัดนี้สุพรรณมีความมุ่งมั่นมากกว่าน่าจะเก็บชัยชนะสองเกมติดต่อกันหลังจากที่เขาเคยเอาชนะเชียงใหม่ในเกมนอกบ้านได้แต่ว่าสุพรรณบุรีต้องเน้นจังหวะยิงประตูให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผมไปต่อกันที่สิงห์เชียงรายครับจะเปิดสิงห์สเตเดียมพบกับตราด เอฟ ซี สิงห์เชียงรายเนี่ยกำลังลุ้นแชมป์อยู่กับบุรีรัมย์
ใช่ครับเขาน่าจะรู้ผลการแข่งขันของบุรีรัมย์กับเมืองทองแล้วนะครับสิงห์เชียงราย ดูว่าเล่นในบ้านได้เปรียบมากแต่ต้องเช็คความฟิตของนักเตะอย่างพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลที่ไปติดทีมชาติหรือว่าการล้าในการเดินทางของชินภัทรลีออกนะครับแต่ว่ามองอีกมุมนึงเป็นการเรียกความมั่นใจของเหล่าดาวรุ่งของพวกเขาเอกนิษฐ์ปัญญาก็ลงสนามในเกมล่าสุดกับอินโดนีเซียด้วยนะครับขณะที่ตราดพวกเขาสบายๆพวกเขาทำผลงานได้เกินเป้าแล้วดูแล้วยังไงความมุ่งมั่นของเชียงรายจะทำให้พวกเขาเก็บสามคะแนน
ครับผม ใช่
ต้องบอกว่าเกาะติดกับบุรีรัมย์ในการลุ้นแชมป์ในเกมที่เหลือด้วยนะครับ
ครับผมไปต่อนะครับบิ๊กแมตช์ในโซนท้ายตารางนะครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดเขาพองสเตเดียมรับการมาเยือนของสุโขทัยครับ
เกมนี้เป็นเกมที่ถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้งสองทีมนะครับชัยนาททำแต้มหล่นง่ายๆมาหลายเกมแล้วนะครับใครจำได้ชัยนาทนำแล้วก็พลิกมาแพ้ตลอดนะครับเกมหน้านี้เจอกับสุโขทัยถ้าชัยนาทไม่มีสามคะแนนพวกเขาทำใจได้เลยนะครับขณะที่ถ้าชัยนาทเกิดมีสามคะแนนกับสุโขทัยขึ้นมา
ครับผม ครับผม
ลูกทีมของโค้ชเบ๊ไพโรจน์บวรวัฒนดีลกเหนื่อยแน่นอน
อ่า
ผมมองว่าวันนี้ชัยนาทล้างหน้าล้างตามาพักเบรกมาจะเก็บสามคะแนนจากสุโขทัยได้แล้วทำให้สถานการณ์ในโซนท้ายตารางดุเดือดขึ้นด้วยนะครับ
ครับผมคู่ปิดท้ายนะครับพีทีประจวบเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงใหม่ประจวบยังไม่ปลอดภัยส่วนเชียงใหม่ตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนน
ใช่ครับเชียงใหม่จริงๆถ้าพวกเขามีคะแนนกับสุพรรณบุรีพวกเขาจะดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าพอแพ้คาบ้าน
ครับผม
ก็ทำให้สถานการณ์พวกเขาย่ำแย่ขณะที่พีทีประจวบ หัวใจความฮึกเหิมของเขาคนละเรื่องนะครับหลังจากที่เข้าชิงฟุตบอลถ้วยกับบุรีรัมย์ชนะสองเกมติดในบ้าน
ครับ
นัดนี้ต้องบอกว่าได้เล่นในบ้านอีกนะครับดูดีมากๆผมเชื่อว่าเกมนี้ประจวบจะเก็บสามคะแนนแล้วทำให้พวกเขารอดตกชั้นชัวร์ๆ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าชนะเกมนี้ขณะที่เชียงใหม่ต้องไปลุ้นหนักๆในเกมที่เหลือครับ
ครับผม ก็ติดตามกันครับศึกฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้มันแทบทุกคู่นะครับติดตามกันได้แล้วก็ลุ้นกันสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับทั้งการคว้าแชมป์แล้วก็ทีมตกชั้นครับ